หนุ่ม กรรชัยเปิดใจครั้งแรก หลังกาละแมร์มาออกรายการไม่เคยคุยกันอีกเลย หนุ่ม กรรชัยเปิดใจทำรายการโหนกระแสทำให้เสียคนรักไปมากมาย เช่นกาละแมร์ที่หลังจากมาออกรายการยังไม่เคยคุยกันอีกเลย หนุ่ม กรรชัยเปิดใจกว่าจะเป็นโหนกระแสผ่านทางรายการเล่าก็เล่าวะของน้าเน็ก พูดหมดเปลือกถึงการทำรายการโหนกระแสที่บอกเลยว่ามีหลายมุมที่หลายคนไม่เคยรู้มาก่อน หนุ่ม กรรชัยได้เผยประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ การทำรายการโหนกระแสทำให้เสียคนที่รักไปเยอะ แต่ด้วยความที่มันเป็นหน้าที่ที่ผมต้องทำ ผมขออนุญาตเอ่ยชื่อแล้วกันนะ อย่างเช่นกาละแมร์ คือผมก็รักน้องมัน ผมสนิทกัน เคยทำรายการอะไรมาด้วยกัน จนวันหนึ่งมันเกิดวิกฤตกับกาละแมร์ เขาก็เลือกที่จะมาคุยกับผมในรายการ ในบริบทที่ผมทำงาน ผมก็ต้องถาม แม่รู้ไหมว่ามันอย่างนี้อย่างนี้ มันอาจจะเหมือนเราไปด่าว่าแม่หรืออะไรอย่างนี้นะ แต่จริงๆแล้วในความรู้สึกของผม ผมแค่ทำหน้าที่ถามแทนประชาชนเท่านั้นเองว่า คุณเป็นพิธีกรมาหลายปี คุณไม่รู้หรอว่าข้อกฎหมายตรงนี้เขาห้ามยังไง แต่พอถึงเวลาผมก็เชื่อว่าเขาไม่ได้โกรธผม ผมเชื่อว่าแม่เข้าใจ แต่เชื่อไหม ตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้ ผมยังไม่เคยคุยกับแม่อีกเลย ผมอยากจะยกหูหาแต่ก็ไม่กล้า ผมก็ไม่รู้ว่าตอนนี้แม่รู้สึกอย่างไรกับผมบ้าง อีกอย่างผมก็ต้องทำหน้าที่แทนแม่ในรายการสามแซ่บอีก ผมก็รู้สึกไม่ดี